ทำไมคุณถึงใส่เสื้อ oversize ไม่สวยสักที เป็นเพราะอะไรไปดูกัน คือคนหลายๆ คนน่ะจะชอบเข้าใจผิด คิดว่าเสื้อ oversize เนี่ยคือการซื้อเสื้อตัวใหญ่ๆที่บวก 2-3 ไซส์ขึ้นไป แต่ว่าจริงๆ แล้วไม่ใช่ การที่คุณทำอย่างนั้นน่ะคุณจะได้เสื้อที่ทั้งใหญ่และยาวจนเกินไป ไม่เป็นทรง เสื้อ oversize เนี่ยจริงๆ มันจะมีบอกอยู่ว่าเป็นทรง oversize โดยหลักๆ ที่ตลาดเขาชอบเล่นกันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ทรง คือ Classic Oversize กับ Boxy Fit Oversize โดย 2 ทรงเนี้ยมันจะมีความต่างกันตรงที่ตัว Classic Oversize อ่ะจะมีความยาวเสื้อที่เป็นทรงตรงและยาวกว่า ส่วนทรงของตัว Boxy Fit เนี่ยจะให้ความใหญ่ออกข้างๆ และมีทรงเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมที่ชัดเจนกว่า ส่วนเรื่องดีไซน์แขนกับคอเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะดีไซน์ออกมาให้มันเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเสื้อยืดตัวใหญ่กับเสื้อยืดทรง Boxy Fit ที่ผมมีอยู่เป็นยังไง เดี๋ยวไปดู
จะสังเกตเห็นได้ว่าเสื้อตัวเนี้ยไม่เป็นทรง จะเป็น oversize ก็ไม่ใช่ ถ้าจะเอามาใส่เป็นเสื้อยืดก็ดูจะตัวใหญ่จนเกินไป เวลาใส่ออกมาแล้วมันจะดูแปลกๆ ไม่สมส่วน ส่วนตัวนี้เป็น oversize ทรง boxy fit ความยาวเสื้อมีความพอดีตัว ไม่สั้นไปไม่ยาวไป คอสูงไม่ย้วย ดีไซน์ไหล่เป็นแบบ drop shoulder